เจริญสุขเจริญพรสาธุชนคนโคราชบ้านเอง ออสเตรียด้วย คนฮ่องกง
ค่ะเลยใช่
คนกรุงเทพราชบุรี อ่า สแกนดิเนเวีย ก็พบกันอีกเช่นเคยในสถานีโลกสีขาวชาวโคราช ครบรอบแปดเดือนใช่ไหม
แปดปีเดือนที่แปดแล้วค่ะ
อ๋อ แปดนะ อ๋อแปดแล้วเนาะก็อีกเดือนหนึ่งก็คลอดพอดีเลย ก็อ่ะก็การก็ไปการก็วนเวียนผ่านไป หลายคนก็มาถามอาตมานะ พระพระที่ เห็นอาตมามานั่ง ออนไลน์ทุกวันบอก ไม่ไม่หมดเรื่องพูดมั่งเหรอ ก็ ก็ถ้าโยมมีเรื่องจะถามอาตมาก็มีเรื่องจะตอบแต่ถ้าบางที อ่ะโยมเงียบอาตมาก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันครับบางทีเนี่ยอืม เนาะ ก็เหมือน ร้านอาหารเนี่ยถ้าลูกค้าไม่สั่ง อ่า แม่ครัวก็ไม่รู้จะทำอะไร เพราะทำได้เยอะไปหมดเลยอ่ะชั้นใดก็ชั้นนั้น แต่อ่าธรรมะในในธรรมชาติก็มีมากมายทุกสิ่งรอบตัวหยิบจับมาก็ล้วนเป็นธรรมะหมด อยู่ที่จะมองเห็นธรรมหรือเปล่าอืม นะ ถ้าเห็นธรรมก็อะไรก็เป็นธรรม นะ เอ่อเราก็ว่ากันด้วยเรื่องของกัลยาณมิตรมา สองสาม วัน อ่าที่แรกว่าเมื่อวานนี้น่าจะจบแล้วแต่ยังไม่จบ อีกนิดหนึ่ง อ่าเรื่องของคำว่ากัลยาณมิตรเนี่ย อ่าแต่เรื่องมิตรแท้กับมิตรเทียมเนี่ยโอเคครบถ้วนกระบวนความ แต่สำหรับคำว่ากัลยาณมิตรมิตรอันงดงาม นะมิตรที่งดงามเนี่ยก็ จะมีองค์ประกอบอีกเจ็ดประการอืม อันนี้จบแน่นอนเจ็ดข้อนี้คือจบ คำว่ากัลยาณมิตร ที่ชื่อว่ากัลยาณมิตรคือมิตรผู้งดงามเพื่อนแท้เพื่อนตาย เพื่อนที่คอยช่วยเหลือเอื้อเฟื้ออย่างจริงใจไม่หวังสิ่งใดตอบแทนมิตรที่หวังดี ให้แต่สิ่งดีๆให้กันด้วยความจริงใจ คุณสมบัติของกัลยาณมิตรนั้นมีอยู่เจ็ดประการ เจ็ดประการมีอะไรบ้าง นะในภาษาภาษาบาลี ประการที่หนึ่งปิโย นะ ความหมายก็คือ เป็นคนน่ารัก นะ น่ารัก ในฐานที่เป็นที่สบายใจและน่าสนิทสนม ชวนให้อยากเข้าไปปรึกษา อยากเข้าไปสนทนา สอบถาม นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองคารุ น่าเคารพ ในฐานะที่ประพฤติสมควรแก่ฐานะ ให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นใจเป็นที่พึ่งใจและรู้สึกปลอดภัย น่ารักน่าเคารพ ประการที่สาม ภาวนีโย น่าเจริญใจ หรือน่ายกย่อง ในฐานะทรงคุณ ทรงความรู้ทรงปัญญา ทั้งเป็นผู้ฝึกฝนอบรมปรับปรุงตนเองอยู่เสมอ ควรเอาเยี่ยงอย่างทำให้ระลึกถึงเอ่ยถึงด้วยความซาบซึ้งภูมิใจ จะแปลอย่างหนึ่งภาวนิโยแปลว่าน่าเกรงใจ น่ารักน่าเคารพน่าเกรงใจนะ บางคนน่าเกรงใจแล้วก็น่าเกรงกลัวเพราะไม่มีข้อหนึ่งกับข้อสองใช่ไหมเอ่ย นะ บางคน น่ารัก อ่า น่ารักน่าเคารพแต่ไม่น่าเกรงใจ <laughs> อ่ะมันก็มีองค์ประกอบนะก็เนี่ยสามข้อแรกคือทั้งน่ารักน่าเคารพ น่ายกย่องเกรงใจ อืม ประการที่สี่ วัตตา ต่อเต่าสองตัว หมายถึงเป็นคนที่รู้จักพูด พูดได้ให้เหตุผลได้ ชี้แจงแสดงเหตุให้เข้าใจ รู้การว่าเมื่อไรควรพูดเมื่อไรไม่ควรพูด คอยให้คำแนะนำ ตักเตือนเป็นที่ปรึกษาที่ดี น่ารัก น่าเคารพ น่ายกย่องเกรงใจ รู้จักพูด ประการต่อมาข้อที่ห้า วจนัคขโม อดทนต่อถ้อยคำคือพร้อมที่จะรับฟัง ปรึกษาซักถามเสนอคำแนะนำวิพากษ์วิจารณ์ อดทนฟัง ไม่เบื่อไม่ฉุนเฉียว คือเป็นผู้พูดที่ดีและเป็นผู้ฟังที่ดี น่ารักน่าเคารพ น่ายกย่องเกรงใจรู้จักพูด รู้จักฟัง ประการที่หก คัมภีรัญจะกะถังกัตตานี่ภาษาบาลี ได้แก่ สามารถแถลงเรื่องที่ลึกล้ำลึกซึ้งอธิบายเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อนให้เข้าใจได้ง่ายๆ และให้เรียนรู้เรื่องราวที่ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไป น่ารักน่าเคารพน่ายกย่องเกรงใจรู้จักพูดรู้จักฟัง และ รู้จักอธิบาย อย่างนี้นะกันอ่ะรู้จักพูดกับรู้จักอธิบายต่างกันยังไง นะ รู้จักพูดก็คืออ่ะก็เป็นเรื่องที่ว่าการใดควรพูดการใดไม่ควรพูดนะ ส่วนรู้จักอธิบายก็คือ อันนี้เจาะจงรายละเอียดลงมา เรื่องที่มันยุ่งยากซับซ้อน หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งคือ พูดแล้วเคลียร์ <laughs> พูดแล้วเคลียร์ บางคนพูดแล้วยิ่งพูดยิ่งงง <laughs> จะมีนะ โอ้ยิ่งอธิบายก็ยิ่งงงหนักกว่าเดิมอีกนะ แต่ว่าคุณสมบัติไม่ครบ นะ สำหรับกัลยาณมิตรนี่พูดแล้วเคลียร์ โอ้โหบางทีเรื่องราวบางเรื่องนี่มันคุยกันแล้วมันไม่ลงตัว นะ พอคนนี้มาปุ๊บฟึบฟึบพูดไม่กี่คำปุ๊บเข้าใจชัดเจน หมดเลยโอ้แต่ไม่มีมีคุณสมบัติแห่งกัลยาณมิตร ประการที่เจ็ดประการสุดท้ายโนจัตถาเนวินิโยชเย นี่ภาษาบาลีในภาษาไทยก็ได้แก่ ไม่ชักนำในอาฐานะคือไม่แนะนำในเรื่องเหลวไหลหรือชักจูงไปในทางเสื่อมเสีย อืม คือสุดท้ายก็มาสรุปที่ คุณสมบัติของมิตรแท้นะ แนะนำในทางที่ดีไม่แนะนำในทางที่เสีย เนี่ย นั้นเจ็ดประการนี้ก็จะเป็นแตกย่อยมา ซึ่งเป็นคุณสมบัติของกัลยาณมิตร ซึ่งไม่ขัดแย้งกับ ภาวะของความเป็นมิตรแท้ทั้งสี่จำพวก โอเคเป็นอันว่าเรื่องของมิตรแท้ กัลยาณมิตรอันเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์นะจบบริบูรณ์นะ
ใช่ค่ะ
ก็ เรื่องต่อไปอ่าที่มี request สอบถามมา อยากให้อาตมาอธิบายขยายความ ปาตุภาวสูตร ซึ่งเกี่ยวกับความยากในพระพุทธศาสนา นะ ก็ พระสูตรนี้นี่ ก็จะไม่ค่อยมีการเอ่ยถึง เนื่องจากก็เป็นที่ถกเถียงนะว่า เอ๊ะเป็นพระสูตรที่ใส่ขึ้นมาหรือเป็นพุทธพจน์หรือไม่ เป็นใครเรียบเรียงมาหรือเปล่าก็บรรดาผู้รู้ ในฝ่ายปริยัติธรรมประเทศไทยก็ ยังเคลียร์กันไม่ลงตัว <laughs> อ่านั่นต้องไปเทียบเคียงที่เก่ากว่า เมื่อหลักฐานที่เราใช้กันอยู่ ยังยังไม่ลงตัว เหตุที่ต้องถกกันก็เพราะว่าพระสูตรนี้เนี่ยอยู่ใน อาอานิสังสวรรค หมวดที่ห้า นะ ซึ่งไม่ได้ขึ้นต้นด้วยเอวัมเมสุตัง ก็จะมีคำถามว่าอ้าวแล้วพระองค์ตรัสที่ไหนตรัสแก่ใครตรัสในพรรษาที่เท่าไหร่ ในอรรถกถาก็ไม่มีอธิบายไว้นี่ นะในอรรถกถาอธิบายไว้สองบรรทัดเอง แสดงว่ายังไม่มี โบราณอาจารย์หรือปัจจุบันอาจารย์ที่จะอาจหารมารจนาอรรถกถา คือพระไตรปิฎกทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย อรรถกถาเนี่ยยังมีไม่ครบนะ นะ ก็บางยุคบางสมัยก็จะ มีโบราณอาจารย์ที่มีสติปัญญามีคุณธรรมและคุณวิเศษด้วยต้องบอกงี้มีทั้งคุณธรรมและคุณวิเศษ คุณวิเศษมีอะไรบ้างมีปุพเพนิวาสาจุตูปปาตญาณอาสวัคยญาณ เพราะการที่จะเรียบเรียงอรรถกถาขึ้นมาได้นี่จะกล่าวว่า พุทธเจ้าประทับอยู่ที่ใดตรัสแก่ใครเหตุการณ์เป็นยังไงเนี่ยต้องอ้างอิงคุณวิเศษคืออะไรสามารถเห็นอดีต แล้วสามารถนำมาเขียนได้ นะ ถ้าเป็นยุคปัจจุบันโอ้โหดราม่าโลกแตกแน่นอน <laughs> นี่ พระมหาวัดนั้นแต่งอรรถกถาขึ้นมาระลึกชาติดูว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ไหนโอ้โหคงวุ่นวาย นะ คงมีการอือหือ โอ้นึกถึงแล้วน่าปวดหัวเลย <laughs> ก็เลยพระสูตรนี้เนี่ยยังไม่มีอรรถกถา ที่จะมา แต่ง อธิบายความเป็นมาที่มาที่ไปถึงปฐมเหตุแห่งการตรัสเรื่องนี้ นะ แต่ก็มีการรวบรวมอยู่ในพระไตรปิฎกของบ้านเรา ในพระไตรปิฎกก็ ขึ้นมาด้วยคำว่านะ ฉันนังภิกขเวปาตุภาโวอ่านี่นี่เป็นภาษาบาลีก็คือหมายความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ยาก หกประการนะมีหกประการนะ นะ มีหกประการหกประการเป็นไฉน อืม นะความปรากฏขึ้นแห่งเหตุหกประการ เป็นของหาได้ยากในโลก เหตุหกประการเป็นไฉน คือ นะประการที่หนึ่งนะ ความปรากฏขึ้นแห่งพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่ง บุคคลผู้แสดงธรรมวินัยธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศไว้แล้วหนึ่ง ความเกิดขึ้นในมัชฌิมประเทศหนึ่ง ความเป็นผู้มีอินทรีย์ไม่บกพร่องหนึ่ง ความเป็นผู้ไม่เป็นใบ้บ้า ใน ในพระไตรปิฎกแปลคำแปลเป็นว่าความเป็น ความไม่เป็น ใบ้บ้าน้ำลาย หนึ่ง นะ ความพอใจในกุศลธรรมหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความปรากฏขึ้นแห่งเหตุทั้งหกประการนี้ เป็นของหาได้ยากในโลก จบพระสูตร ส่วนในอรรถกถาเนี่ยมีอธิบายเพียงคำว่าการบังเกิดขึ้นในมัชฌิมประเทศหมายถึงนะในในคาถานะที่มีผู้เรียบเรียงมาอธิบายไว้ว่าความเกิดขึ้นในมัชฌิมประเทศหมายถึง ในประเทศที่มากด้วยพระอริยเจ้า อันได้แก่พระโสดาสกทาคาอนาคาพระอรหันต์ มีอธิบายแค่นี้ในอรรถกถานะ เพราะฉะนั้นเมื่อพระภิกษุในยุคหลังยกพระสูตรนี้ขึ้นแสดง มักจะอธิบายตาม อัตโนมติคือความเห็นของตน และความเห็นของตนเนี่ยก็จะต้องอ้างอิงพระสูตรอื่นที่มีความเชื่อมโยงกัน นะ ต้องจับนู่นจับนี่มาอธิบายเหมือน เอาแค่พระสูตรนี้เนี่ยสามารถแต่งเป็นวิทยานิพนธ์ได้ได้เรื่องหนึ่ง นะ ยกนู่นมายกนี่มาพูดมาหน้าไปแต่งนะ <laughs> แต่โอ้โหถ้าจะแต่งตำรานี่ต้อง ต้องจดจ่อมากนะ ต้องจดจ่อมากเลย อ่ะเรามาดูทีละข้อแล้วกันเพราะนั้นเรื่องเกี่ยวกับพระสูตรนี้ต่อไปนี้เป็นมติของอาตมา <laughs> นะ มติของอาตมา อ่าเพราะนั้นท่านผู้ฟังในหนหลังอ่างดดราม่า <laughs> ดราม่าเพราะว่าเป็นการตีความ นะ เป็นการตีความ ในรูปแบบของโลกยุคปัจจุบันว่าทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็น ส่วนความคิดเห็นจะถูกใจหรือไม่ถูกใจ จะถูกต้อง มากน้อยขนาดไหน อยู่ที่วิจารณญาณและองค์ความรู้ของท่านผู้ฟัง นะ ความเกิดขึ้นแห่งเหตุ ที่เกิดขึ้นได้โดยยากในโลก หาได้ยากในโลก ความปรากฏแห่งพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า โอ้ข้อนี้เนี่ย ยากนะยากมากๆเลย ถ้า เราจะรู้ว่ายากขนาดไหนเพียงแค่ไปศึกษาประวัติการสร้างบารมีของ ของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย อ่า ยี่สิบอสงไขยเนี่ย อ่าคิดอยู่ในพระทัย เก้าอสงไขย อ่าเปล่งพระวาจาอีก อ่า หก อีก เท่าไหร่เจ็ดอสงไขยอ่าถ้าจำไม่ผิดนะเจ็ด เก้าเจ็ดสี่นะ กว่าจะได้เป็นพระสัพพัญญูตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองนี่โอ้โห มันยากมากเลย นะ ที่พระองค์พรรณนาว่า ดวงตา ที่สละยิ่งกว่าดวงดาวบนท้องฟ้าศีรษะที่สละยิ่งกว่าผลมะพร้าวบนชมพูทวีป เลือดทุกหยดที่สละนับชาติไม่ถ้วนยิ่งกว่า น้ำในมหาสมุทรในจักรวาล ซากศพถ้าเอามากองรวมกันเนี่ย เขาสิเนรุ คือน้อยไปเลย แล้วการสั่งสมคุณความดีเพื่อที่จะเป็นพระสัพพัญญูตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองเนี่ย จะเปรียบเทียบอีกว่าต่อให้มี ถ่านไฟ นะถ่านไฟปูลาดเป็นทางยาวจากจักรวาลหนึ่งไปอีกจักรวาลหนึ่ง บุคคลที่จะมีกำลังใจ จะสามารถ สร้างคุณความดีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าได้กำลังใจต้อง หนักแน่นถึงขั้นที่ว่าสามารถเดินเท้าเปล่าลุยกองไฟข้ามจักรวาลได้ นี่ล่าสุดนะ ในฐานะอาตมาก็เป็น เอฟ ซี เป็นของครูบาบุญชุ่ม ออกจากถ้ำท่านออกจากถ้ำเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดนี้ คนก็เอาเรื่องราวของท่านมาโพสต์มากมายก่ายกองเลยนะ อันนี้ว่าตามข้อมูลนะ ว่าตามข้อมูลที่ได้ยินได้ฟังหรือที่ครูบาท่านเมตตาเล่าให้อาตมาฟัง ท่านก็ปรารภว่า อยากจะไปนิพพานนะอยากจะเข้านิพพาน ชาตินี้เลยเพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นทุกข์ แต่ไปไม่ได้เพราะเหตุที่ว่าตั้งความปรารถนา อยาก ตั้งความปรารถนาเป็นปรารถนาพุทธภูมิคือ เพื่อที่จะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าโปรดสรรพสัตว์ เหมือนว่าจิตยังคล้องอยู่ในเรื่องนี้ไม่สามารถสละตรงนี้ได้ นะอย่างอื่นละได้แล้วอยากไปนิพพานแต่ละความคล้อง นะ ผู้คล้องใน ในโพธิญาณ นะสัตว์ผู้คล้องในโพธิญาณ มีสมญานามว่าพระโพธิสัตว์ ท่านก็ต้องมาโปรดสรรพสัตว์สร้างสมคุณความดีบุญบารมีไปจนกว่าจะได้บารมีเต็มเปี่ยมนะ อันนี้ว่าว่าตามข้อมูลที่ที่ คนแชร์กันมาเยอะๆก็จากที่บาง บางเรื่องบางราวที่ท่านเมตตาเล่าให้อาตมาฟังเป็นการส่วนตัว เรียกว่าท่านก็สั่งสมบุญบารมีของท่านมายาวนาน ถึงในอยู่ในระดับที่ มีความเที่ยงแท้นะ มีความเที่ยงแท้ต่อต่อโพธิ ทั้งๆที่ บารมีเต็มเปี่ยมปรารถนาจะไปนิพพานแต่มันไปไม่ได้ เหมือนอะไรถ้าเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่ง ประดุจนักผจญเพลิงนะเมื่อวานเล่าเรื่องนักผจญเพลิง ก็ อยู่บ้านก็มีความสุขดีอยู่แล้วแต่ก็ต้องไปเดินเข้าไปในกองไฟเพื่ออะไรไปช่วยคนที่อยู่ในกองไฟ นะ หรืออะไรอีก บุคคลผู้มีกำลังใจยิ่งใหญ่นะ ยอมที่จะลงไปในบ่อที่เต็มไปด้วยอุจจาระ เพื่ออะไรเอ่ยไปช่วยคน คนที่ยังหลงอยู่ในบ่อที่สกปรก นะโดยไม่รู้ว่านั่นมันสกปรก ทั้งที่บุคคล ที่มีสติปัญญาเนี่ย สามารถ ขึ้นสู่ฝั่งที่สะอาดหมดจดอยู่อย่างสุขสบายแต่ก็ต้อง ทิ้งตัวลงไปในที่ที่สกปรกเพื่อไปช่วยคนขึ้นมา นั้นบุคคลที่จะ เป็นพระพุทธเจ้าได้เนี่ย เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าผู้ที่จะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแล้วนำความจริงมาเปิดเผยให้แก่มนุษย์และเทวดาได้เห็นแจ้งในอริยสัจธรรม จึงเป็นเหตุที่เกิดขึ้นได้โดยยาก เพราะจะอาศัยมนุษย์คนหนึ่ง ที่ปรารภเหตุอย่างนี้แล้วสั่งสมคุณความดียาวนาน จนได้ถึงฝั่งแห่งความเป็นพุทธะ แหมจะให้เดินข้าม ลุยกองไฟข้ามจักรวาลนี่ แค่ แดดร้อนๆนี่ก็หลบแล้ว เห็นแดดเนี่ยคนไทยเห็นแดดแล้วหนีนะฝรั่งเห็นแดดแล้ววิ่งใส่อ่านี่นะ ฝรั่งเห็นแดดแล้ววิ่งหาเลยคนไทยเห็นแดดแล้ววิ่งหนี ในทางกลับกันฝรั่งเห็นหิมะฝรั่งวิ่งหนีคนไทยวิ่งใส่ <laughs> ก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้ให้มีหิมะอันหนาวเย็นนะ หิมะอันเย็นเยือกนะติดลบ ห้าสิบองศาเดินเท้าเปล่าไปบนน้ำแข็ง ข้ามจักรวาลโอ้โหมันก็ทรมานไปอีกอย่างหนึ่ง ไม่น้อยกว่าไฟเลยนะ นะจากร้อนมาเย็นนะเอามันก็ฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ย นั้นบุคคลที่จะมีกำลังใจเข้มแข็งยาวนานไม่เบื่อหน่ายต่อการที่จะเดินสู่หนทางอันยาวไกล เพื่อถึงฝั่งแห่งความเป็นพุทธะแล้ว เปิดเผยความจริง ให้สรรพสัตว์ได้ ได้เข้าถึงนะความจริงนั้นจึงเป็นเหตุที่ ยากมากๆเลย นะ เรื่องนี้นี่ก็ จะสอดคล้องกับพุทธพจน์ที่พระองค์ตรัสว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภเป็นต้นคือพระองค์จะตรัสว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยยากคืออะไร ความได้เกิดเป็นมนุษย์ ความเป็นอยู่ของสัตว์ที่จะพึงตาย การได้ฟังพระสัทธรรม และการบังเกิดขึ้นขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ ก็จะโยงเข้ามาอยู่ในพระสูตรนี้ นั้น ในเรื่องของการบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าว่าทำไมถึงยากขนาดนั้นก็ ไปศึกษาพุทธประวัติและประวัติการสร้างบารมี ของพระโพธิสัตว์พูดง่ายว่าชาดกทุกเรื่องห้าร้อยห้าสิบเรื่องอ่านให้หมดและใน คัมภีร์ในพระไตรปิฎกเกี่ยวกับพุทธวงศ์ที่พระองค์ได้เคยตรัสไว้เกี่ยวกับการสร้างบารมีของพระพุทธเจ้าองค์ต่างๆจะมีอีกมากมายเลยพระพุทธเจ้าองค์นั้นพุทธเจ้าองค์นี้สร้างบารมีมาเท่าไหร่ ในชาติแรกที่ได้รับพยากรณ์ทำยังไง โอ้โหพระโพธิสัตว์บางพระองค์นี่ พระพุทธเจ้าบางพระองค์นะในภพชาติแรกที่ได้รับพุทธพยากรณ์ ถึงความเที่ยงแท้ต่อความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย ตัดศีรษะ แต่บุคคลที่ได้รับพยากรณ์เนี่ยจะมี จะมีธรรมะสโมทานคือเป็นเป็นผู้มีคุณวิเศษ การที่ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้านะจะต้องเป็นผู้มีคุณวิเศษคือ มีฌานมีอภิญญาสมาบัติ จึงสามารถกระทำอธิการคือ การกระทำที่ยิ่งกว่ามนุษย์ทั่วไปจะทำได้ เหมือนดังสุเมธดาบสที่ว่านอนทอดล่างแล้วให้พระอรหันตสาวกทั้งสองแสนพระองค์สองแสนองค์เดินเหยียบไป เป็นสะพาน แล้วก็ตัวท่านก็ไม่ได้แบน <laughs> หรือเละอะไรขนาดนั้นเพราะท่านมีฤทธิ์ พระพุทธเจ้าบางพระองค์ในภพชาติแรกนี่ ตัดศีรษะตัวเอง ตัดศีรษะแล้วก็เอามือจับมวยผมยกศีรษะตัวเองวางไว้บนมือแล้วยกถวายโอ้โห คนปัจจุบันมาอ่านก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเอ่ยนะก็บอกเป็นไปไม่ได้ แต่อาตมาเคยเห็นคลิปใน YouTube นะ คนโดนรถเหยียบครึ่งตัว ขาดไปเลยเนี่ยเหยียบตรงท้องเลยเนี่ยแต่เจ้าตัวเขานอนคว่ำอยู่เขาไม่เห็นว่าตัวเองโดนเหยียบ นะ พยายามจะลุกขึ้น เอามือตะกุยตะกายเรียกให้คนมาช่วยไม่ร้องเจ็บปวดโอดโอย นะรถก็เหยียบคาแบบเละเลยเละ หลังเหยียบข้างหลังเนี่ย แต่เออทำไมไม่ตาย <laughs> ทำไมไม่ตายเพราะจิตยังไม่ไปรับรู้ไงเนี่ย เนาะ เหมือนอ่า บ้านไฟไหม้แล้วแบกองค์แบกตู้เย็นผมมีพลังซูเปอร์แมนมาจิตเนี่ยจิตเป็น อะไรที่สุดยอดมากเพราะฉะนั้น เรื่องราวต่างๆในพระไตรปิฎกเกี่ยวกับการสร้างบารมีของ ของผู้ที่กระทำอธิการอันยิ่งโดยเฉพาะ ว่าที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ย ท่านจึง มีกำลังใจที่สูงส่งสามารถทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ แต่เรื่องของเรื่องท่านก็มาจากมนุษย์ธรรมดานั่นเอง นั่นแค่ ประการที่หนึ่งเนี่ย ความบังเกิดขึ้นแห่งพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ทำไมจึงยาก จะให้ พรรณนาเรื่องนี้นี่ ไม่จบ <laughs> ไม่จบเพราะว่า จากมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวสั่งสมคุณความดีบุญบารมีด้วยกายวาจาใจ ตามบารมีทั้งสิบทัศ นะ บารมีทั้งสิบประการทั้งสามระดับทั้ง อุปบารมีอุปบารมีปรมัตถบารมีคือสละ อวัยวะถึงขั้นสละชีวิต ประกอบกับการทำปัญจมหาทานมาอีกนับชาติไม่ถ้วน สละทรัพย์อวัยวะชีวิตบุตรภรรยา อันเป็นที่รักต้องบอกว่าอันเป็นที่รักนะ แหมเรื่องนี้ก็มีประเด็นดราม่าเยอะคนไม่เข้าใจ ก็ ก็ต้องไปศึกษาที่ไม่เข้าใจเพราะ ยังไม่น้อมเข้ามาในใจนะถ้าน้อมเข้ามาในใจแล้วพิจารณาศึกษาอย่างดีก็จะเข้าใจว่า โอ้โหบุคคลที่จะมีกำลังใจทำได้ขนาดนี้ หาได้ยากยิ่งในจักรวาล ไม่ใช่ในโลกนะ หรือในหลายๆจักรวาลเนี่ยมามนุษย์ที่มารวมกันอยู่ในหลายจักรวาลเนี่ย ให้ยกมือว่าใครเอ่ยจะเดินเท้าเปล่าลุยถ่านเพลิงหรือลุยน้ำแข็งอันเย็นติดลบเนี่ย จากจักรวาลหนึ่งไปจักรวาลหนึ่งคนที่อาสา อาจจะมีเยอะนะเรียกว่าห้าว <laughs> คนอาสาน่ะอาจจะมีเยอะแต่คนที่สามารถเดินไปถึงเส้นชัยเนี่ย จะมี น้อย นะน้อยมากเลย ก็ไม่ต่างจากการวิ่งมาราธอน หรือการคนเล่นไตรกีฬามาราธอน ที่ หมดไฟระหว่างทาง <laughs> อาตมาก็เคยไปวิ่งมาราธอนสมัยมัธยม <laughs> โอ้ วิ่งไปแล้วไม่ไหวแล้วหยุดพักก่อนแล้วค่อยวิ่งต่อกับคนที่เขาวิ่งรวดเดียวถึงนี่โอ้โหเขาฝึกซ้อมมาอย่างดีเลย นะอันนี้นี่แค่วิ่งธรรมดานะแต่จากจักรวาลหนึ่งไปอีกจักรวาลหนึ่งแล้วลุยถ่านเพลิงนี้ จึงเป็นเหตุที่ เกิดขึ้นได้ ยาก ในโลก ในจักรวาลด้วยซ้ำ นะ นั้นอีกประการที่เหลือนี่เดี๋ยวเราค่อยมาค่อยๆค่อยๆมาฟังมติของอาตมานะ มติของอาตมาแล้วก็จะไปเชื่อมโยงกับต่างๆเพราะฉะนั้นข้อแรกนี่ก็จะไปเชื่อมโยงกับ ประวัติการสร้างบารมีในชาดกทั้งห้าร้อยห้าสิบเรื่องที่พระองค์ได้ตรัสไว้และประวัติการสร้างบารมีของ พระโพธิสัตว์องค์ต่างๆพระพุทธเจ้าองค์ต่างๆที่พระองค์ได้ตรัสไว้ ก็ถ้ามีข้อมูลครบถ้วนปุ๊บเราจะเข้าใจทันทีว่าโอ้โห เป็นสิ่งที่ยากจริงๆนะ แต่ก็สามารถทำได้เพราะพระองค์ก็เริ่มต้นมาจากที่เป็นมนุษย์เหมือนเรานี่เองพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ ที่สามารถเข้าถึงความเป็นพุทธะภายใน เอาละสำหรับวันนี้ ก็ขอความเพลิดเพลินสุขสวัสดียินดีในธรรมจงมีแก่ทุกท่าน อขอให้ได้เข้าถึง พุทธธรรมสังฆะ ภายในตัว ให้เกิดความซาบซึ้งในคุณพระรัตนตรัย ยังให้จิตเบิกบานผ่องใส ทุกที่วาราตรีในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทินเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ วันนี้กัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ก็ต้องมีความน่ารักน่าเคารพถึงเจ็ดประการที่พระอาจารย์นำมา ชี้แจงแถลงนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเรื่องราวของความยากนะคะ ความยาก ประการแรกก็คือการเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างยิ่ง เพราะพระอาจารย์ได้นำเสนอไว้ว่าจากมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งนะคะ แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทำอย่างไรจึงได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะคะ วันนี้เราทุกๆท่านก็ได้รับฟังความยาก และเราเองก็กำลังทำความยากให้ง่ายขึ้นจากการได้รับฟังธรรมจากพระอาจารย์เจ้าค่ะ เรียนเชิญทุกท่านกราบถวายความเคารพพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
สุขสงบสว่างไสวสมความปรารถนาดังใจทุกประการเทอญ